Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำฟักทองอบโรสแมรี่กลิ่นหอมๆกันค่ะ ก่อนอื่นก็ไปเตรียมน้ำสะอาดผสมกับเกลือสักเล็กน้อยนะคะ คนให้เกลือละลายแล้วก็ให้เรานำฟักทองที่หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ ลงไปแช่ประมาณสักสิบนาทีนะคะ หรือ สิบห้า นาทีก็ได้นะ อันนี้ก็เพื่อให้ฟักทองมีรสชาติที่อร่อยขึ้น แล้วก็เวลาเราเอาไปอบมันก็จะได้ไม่เหี่ยวมากนะคะเราใช้โรสแมรี่สดนะคะ ปลูกติดบ้านไว้ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยเนาะ ก็นำมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ให้เราเด็ดเป็นใบๆ จากนั้นก็สับให้มันเล็กลงอีกค่ะฟักทองเราแช่ครบเวลาตามต้องการแล้วก็เอาขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำ ถ้ามีเวลาก็ผึ่งลมให้มันแห้งก่อนนะคะเพื่อน แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็ใช้กระดาษซับน้ำมันเนี่ยไปซับออกให้เยอะๆเลยนะคะ ให้มันมีความแห้งหน่อยเนาะจากนั้นเราก็จะฉีดน้ำมันสเปรย์มะกอกลงไปนะคะ ก็ช่วยเคลือบผิวเวลาอบก็จะมีความกรุบๆ แล้วก็ทำให้มันติดเครื่องปรุงดีค่ะสำหรับเครื่องปรุงก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ก็คือพริกไทยดำป่นกับเกลือนะคะ ปริมาณกะกะเอาได้เลยนะ แล้วก็มีโรสแมรี่นะคะ เกลือก็อย่าใส่เยอะเกินไปเนาะ อย่าลืมนะว่าเราแช่ฟักทองในน้ำเกลือมาแล้วหนึ่งรอบนะคะจากนั้นให้เราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไปเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เทส่วนผสมลงไปในหม้อทอดเลยค่ะ จากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ หม้อทอดที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะ ประมาณห้าลิตรนะคะ เราจะอบอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะเพื่อนๆ เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบ นาทีค่ะใครสนใจหม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อนี้นะคะ เพื่อนๆดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เราว่ามันใช้ดีอยู่นะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วราคาก็แบบไม่ได้สูงเกินไปค่ะ พออบถึงครึ่งทางก็คือ ห้า นาทีนะคะ ให้เรานำออกมาเขย่านิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เหมือนเป็นการกลับด้านนะคะ มันจะได้สุกทั่วถึง หลังจากนั้นเราก็เอาใส่หม้อทอดเลยนะคะ ฟังก์ชันการทำงานของเขาก็จะรันไปตามปกติเลย ไม่ต้องไปตั้งอะไรใหม่แล้วค่ะครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นก็เอาออกมาดูเลย หน้าตาน่าทานมากนะคะ กลิ่นหอมโรสแมรี่มากๆเลยค่ะ ตอนเสิร์ฟก็ตกแต่งด้วยโรสแมรี่สดๆ อีกสักนิดหน่อยนะคะเพื่อน เป็นเมนูที่ทำง่ายนะ ใครจะไม่ใส่โรสแมรี่ก็ได้ค่ะ แล้วว่ามันก็อร่อยดีจะเอาไปเป็นกับข้าวหรือว่าจะทานเป็นของว่างทานเล่น ใครชอบทานฟักทองก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูค่ะ